รายการ What's Happening ของเราวันนี้ขอนำคุณผู้ชมมาร่วมกันสร้างความดี ด้วยการเอื้อเฟื้อและแบ่งปันกับทางผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มเด็ก Babimild ค่ะ กับทางผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มเด็ก Babimild ได้ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจัดโครงการอบอุ่นน้ำใจมอบความห่วงใยให้น้อง โดยเปิดรับบริจาคเสื้อผ้าเพื่อนำไปมอบให้กับน้องๆที่ขาดแคลน โดยมีคุณปิ่นเกตมณีพร้อมน้องเจ้าสมุทรมาร่วมบริจาคเสื้อผ้า และช่วยรณรงค์ในกิจกรรมครั้งนี้ โดยเสื้อผ้าที่จะนำไปบริจาคทั้งหมดจะผ่านการซักทำความสะอาดปลอดภัยด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้า Babimild ที่มีส่วนผสมสกัดจากผลปาล์มธรรมชาติ พร้อมปรับผ้าให้นุ่มหอมด้วยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเด็ก Babimild ที่มีกลิ่นหอมจากธรรมชาติ และได้ผ่านการทดสอบ Dermatological Test ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวค่ะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน ที่กล่องรับบริจาคตามห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทั้ง 10 สาขาค่ะ